สวัสดีครับ สงครามยูเครน 275 วัน แอดมินก็นำเสนอเรื่องราวต่างๆที่มาที่ไปพร้อมกับการวิเคราะห์ตามความเป็นจริง ถึงแม้ว่าแอดมินจะเข้าข้างยูเครนนะครับ แต่ก็ยึดตามความเป็นจริงเป็นเหตุเป็นผลเป็นหลัก ไม่ได้มาอวยยูเครนนี่อย่างเดียว แอดมินมองแบบรอบด้าน อะไรที่เป็นจุดแข็งของรัสเซียเราก็ต้องวิเคราะห์ อะไรที่เป็นข้อจำกัดของตะวันตกเราก็ต้องศึกษา ไม่งั้นก็จะไม่เข้าใจลักษณะของสงครามในครั้งนี้ แอดมินพยายามอธิบายเรื่องราว ข้อจำกัดตั้งแต่สงครามพม่านี่มาแล้วนะครับ คือไม่มาอวย PDF หรือว่า NUG แอดมินเลือกที่จะพูดตามความจริง จะทำให้เรานี่เข้าใจเหตุการณ์มากกว่า บางคนทำคลิปพม่านี่ตายทุกวัน เหมือนว่า PDF ใกล้ชนะ เวลาผ่านไป 2 ปีไม่มีความคืบหน้า เพราะว่าไม่สะท้อนความเป็นจริง ไม่ได้ศึกษาเรื่องราวรอบด้าน ก็อยู่กับความไม่เข้าใจงงงวยกับสิ่งที่เกิดขึ้น อันนี้แอดมินยอมรับว่าผิดหวังกับ NUG ที่ตัดสินใจแบบนั้น ที่ปลุกประชาชนนี้ขึ้นมาสู้ ทั้งที่รู้ว่าประชาชนจะมีการสูญเสียนี่มากมาย เอาแต่ใจมากไปนะครับ บางคนบอกว่าถ้าไม่สู้แล้วจะทำอย่างไร คิดได้แค่นั้น วิธีสู้มันมีหลายวิธี ถ้า NUG คิดถึงประชาชนจะไม่ปลุกให้ประชาชนนี้สู้แบบนี้ ทั้งที่ตัวเองไม่พร้อม เวลาผ่านไปเกือบ 2 ปีแล้ว คงได้คำตอบว่าเป็นอย่างไรนะครับ ลักษณะเดียวกันนี้คือปลุกประชาชนขึ้นมาสู้ มันเกือบจะเกิดขึ้นในสงครามยูเครนในช่วงแรก มีข่าวว่ารัฐบาลของยูเครนนะครับ เตรียมแจกอาวุธให้กับชาวบ้านเพื่อสู้กับรัสเซีย ซึ่งมันไม่ได้ผลอยู่แล้วในความเป็นจริง จะทำให้ชาวบ้านสูญเสียนี่จำนวนมาก แต่ว่าดีที่ว่าเรื่องนี้ถูกระงับไปก่อน อาจจะมาจากเสนาธิการทั้งสหรัฐอเมริกาและก็ NATO ที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้นะครับ แล้วก็เตรียมแผนตั้งรับให้กับยูเครนในกรุงเคียฟแทนที่การแจกอาวุธให้กับชาวบ้าน ซึ่งก็เป็นผลทำให้รัสเซียนี่พ่ายแพ้จากกรุงเคียฟ เราจะเห็นว่าวิธีคิดนี่สำคัญมาก มุทะลุดุดันไม่ได้ สงครามยูเครนต่างจากพม่าคือ ยูเครนมีคนสนับสนุนแล้วก็วางแผนการรบ มีทั้งงบประมาณแล้วก็อาวุธ พม่านี่ไม่มีนะครับ เราจึงเห็นว่าการต่อสู้ของยูเครนมีความคืบหน้ากว่าของ NUG ในพม่า อันนี้เราต้องทำความเข้าใจ เอาจริงถ้าตะวันตกส่งอาวุธให้กับยูเครนแต่ว่าไม่ได้มาวางแผนการรบ บางทียูเครนอาจแพ้ไปแล้วก็ได้ เพราะว่ายูเครนอาจจะมุทะลุบุกรัสเซียแบบไม่ระวังสุดท้ายจะทำให้เสียเปรียบ การคิดรอบคอบในการตีโต้ อันนี้แอดมินเชื่อว่าเป็นแผนของเสนาธิการจากตะวันตกที่เข้ามาช่วยยูเครนนะครับ ทำให้วันนี้ยูเครนเนี่ยยังยันรัสเซียไว้ได้ จนมาถึง 275 วัน รัสเซียพบกับการสูญเสียนี่มากมายเกินคาด จึงหันมาใช้การโจมตีด้วยขีปนาวุธต่อแหล่งพลังงานของยูเครน ทำให้ประชาชนนี่เดือดร้อน เราไม่แน่ใจว่ามันเป็นแผนของรัสเซีย หรือว่าเป็นอารมณ์ของรัสเซียนะครับ แต่ว่าการกระทำแบบนี้ทำให้ยุโรปประกาศว่ารัสเซียเป็นรัฐก่อการร้ายไปเรียบร้อยแล้ว แน่นอนว่ารัสเซียนี่เสียหายหนักและสิ่งที่รัสเซียสูญเสียเยอะก็คือกำลังพลซึ่งก็ไม่รู้ว่ารัสเซียจะสูญเสียอีกเท่าไหร่ในสงครามยูเครนรัสเซียมีการเกณฑ์ทหารซึ่งทำให้ประชาชนชาวรัสเซียนี้ไม่พอใจซึ่งเรื่องนี้รัสเซียต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อลดแรงกดดันปูตินมีการให้แม่ของทหารที่สูญเสียนี้เข้าพบมีการถามอย่างมากมายว่าทหารรัสเซียนี่ถูกส่งไปรบโดยไม่ได้รับการฝึกเพียงพอไม่มีอาวุธไม่มีเครื่องนุ่งห่มเพียงพอในฤดูหนาวอาวุธไม่มีประสิทธิภาพทำให้กำลังพลนี้บาดเจ็บล้มตายงานนี้ก็มีภาพออกมาว่ามีการเข้าพบของแม่แม่ทหาร17คนกับปูตินนะครับแน่นอนว่าเป็นการสื่อสารโดยรัสเซียเพื่อให้ชาวรัสเซียเห็น ปูตินบอกว่าฉันต้องการให้คุณรู้ว่าโดยส่วนตัวแล้วฉันและก็ผู้นำทุกคนของรัสเซียก็เจ็บปวดกับการสูญเสียเช่นกันลูกชายของพวกคุณบรรลุเป้าหมายแล้วแล้วก็ไม่ได้ตายอย่างเปล่าประโยชน์และทหารรัสเซียทุกคนคือวีรบุรุษนอกจากนั้นแล้วนะครับปูตินยังกล่าวอีกว่าอย่าเชื่อข่าวปลอมเกี่ยวกับสงครามในอินเทอร์เน็ต เราจะเห็นว่ารัสเซียออกมาทำแบบนี้มันไม่ปกติแล้วนะครับแสดงว่าในรัสเซียเนี่ยเริ่มมีการต่อต้านสงครามนี้มากขึ้นเพราะมีข่าวการสูญเสียมากมายของฝ่ายรัสเซียและคนรัสเซียเริ่มเข้าถึงข่าวนี้มากขึ้นแม้ว่ารัฐบาลรัสเซียจะควบคุมสื่ออยู่ก็ตามนะครับเราก็ไม่รู้ว่าปูตินเนี่ยเจ็บปวดตามที่ได้พูดหรือไม่เราก็ไม่รู้ว่าปูตินนี่รวดร้าวเพียงใดจากการสูญเสียของทางฝั่งรัสเซียแต่ว่าที่แน่ๆสงครามเนี่ยมันเจ็บทั้งสองฝ่ายนี้อยู่แล้วแล้วก็จะเจ็บหนักขึ้นหากว่าไม่ชนะในสงครามคงไม่มีใครคิดว่ารัสเซียจะมาอยู่ในสภาพแบบนี้ทั้งหมดทั้งมวลมาจากวิธีคิดมุทะลุดุดันอย่างเดียวนี้ไม่ได้และยูเครนยังต้านรัสเซียได้ก็มาจากวิธีคิดนี้เหมือนกันนะครับโดยข้อจำกัดมากมายของสงครามที่มันไม่เหมือนเดิมบางทีสงครามยูเครนอาจสร้างความเจ็บปวดให้กับปูตินจริงๆอันนี้มันก็เป็นไปได้นะครับ